โอ้เห็ดหลายเฮตาเก็บมองไดเนี่ย
โอ้ยนี่เก็บข้างบ้านนี่แหละ
เก็บในป่า
นี่
เพื่อนๆเอ้ยมันอยู่ในป่าเลาะคลองน้ำ
โอ้ โทปะโท้ปะโท
โอ ย
เก็บเลาะ
ปะโท
เออ
เก็บเลาะบ้าน
เออ เก็บรอบ้านเนี่ยครับ
เออ
เห็นบ่พี่พากันหนีไปเก็บแต่ไกลๆเห็ดอยู่เกิดตารางบ้านเมื่อเห็นน่ะ
เนาะ โอ้เห็ดอีหยังเนี่ย
เขาเอื้นเห็ดปวกแดง
ดี
ภาษาไทยเขาเรียกเห็ดโคนแดง
โอ้ยอย่าพูดไทยหลาย
<laughs> ภาษาลาว
ปาดโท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 
เออภาษาลาวเอื้นเห็ดปวกแดง
โอ้โห
เมื่อเห็นมันมันใหญ่เหมิด
อืม
เท่าทิ้งหมด
มันบานเหมิดโอ้ยตายตาย
บ่มาเบิ่งตั้งแต่เช้าไว้เนาะ
เออ
บ่พอเห็นกระตือ
โอ้จ้าจ้าอืม
มัว มัวแต่ไปหาทางอื่นอยู่
เนี่ย
อืม
โอ้ยสิเฮ็ดหยังกินดีฮะ
นะ
โอ้ย
ต้มเลยเนาะ
โอ้
แกง
ยจ้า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 
ต้มใส่อย่างว่าเพื่อนเพื่อนมันยี่แซ่บต้มใส่หม้อเจ้
ต้ม ต้มใส่หม้อตัวเนาะ
<laughs>
เออให้กินน้ำเนเด้อ
เออ บ่แล้วเนาะของหายากอืม
โอ้
อืม
ไหนปาดเอาไปต้มเด้อ
เออไปต้มหน่อยเด้อ
ต้มแซ่บๆเปิดโถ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 มาเจอเห็ดเนาะ
อืม
ย่างมาซื่อๆมาเจอเห็ดโอ้ตาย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 
อืม